เสด็จคืนสู่สวรรค์ยังชั้นฟ้า พร่ำรำพันร่ำไห้อาลัยถวิล ความโศกเศร้าแสนอาดูรทั่วแผ่นดิน น้ำตาร่วงหลั่งรินทั่วถิ่นไทย รำลึกในพระกรุณาเป็นล้นพ้น พระกรณียกิจมากล้นเกินกล่าวได้ บังคมก้มกราบลาแสนอาลัย สถิตในหทัยราชตราบนิรันดร์
ขอต้อนรับเข้าสู่รายงานผลการขับเคลื่อนภารกิจของสกรระดับอำเภอลำทับ ประจำเดือนตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภายใต้การอำนวยการของนางสาวมาริกาศรีมุก ผอ.สกรระดับอำเภอลำทับ ซึ่งมีกิจกรรมการดำเนินงานดังนี้ งานส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ สกรระดับอำเภอลำทับ ได้มีการประชาสัมพันธ์และรับสมัครนักศึกษาใหม่ ภาคเรียนที่ สองทับสองห้าหกแปด ในการประชุมประจำเดือนหัวหน้าส่วนราชการ การประชุมหมู่บ้านในทุกตำบลและประชาสัมพันธ์ผ่านเพจ สกรระดับอำเภอลำทับ ในระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผอ.สกรระดับอำเภอลำทับ มอบหมายให้ครูศูนย์การเรียนรู้ลงพื้นที่สำรวจข้อมูลเด็กและเยาวชนที่หลุดออกจากระบบการศึกษา Zero Dropout ในพื้นที่อำเภอลำทับในเชิงรุก โดยให้ลงพื้นที่พร้อมกับผู้นำชุมชนเครือข่าย พร้อมทั้งให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการกลับเข้าสู่ระบบการศึกษาอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จัดกิจกรรมปัจฉิมนิเทศและมอบประกาศนียบัตรให้แก่นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษา ประจำภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองห้าหกแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน แนะนำการลงทะเบียนแอปเป๋าตัง โครงการคนละครึ่งพลัสให้กับประชาชนณสกรระดับอำเภอลำทับ สกรระดับตำบลและเพื่อเสริมทักษะดิจิทัลและรู้เท่าทันเทคโนโลยีให้กับประชาชนในชุมชน งานส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านทั้งในและนอกห้องสมุด โดยมีกิจกรรมดังนี้ การรับมอบหนังสือบริจาคตามโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา เจ็ดหมื่น เล่ม เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อนำไปบริการส่งเสริมการอ่านแก่ประชาชน ผู้รับบริการและบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมสกรอาสาพาใช้แอปพลิเคชัน ให้กับประชาชนผู้รับบริการ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพ การทำโดนัทจิ๋ว เพื่อส่งเสริมอาชีพและสร้างรายได้ให้กับประชาชนณห้องสมุดประชาชนอำเภอลำทับ กิจกรรมทำริบบิ้นสีดำไว้อาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยบุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ และองค์กรนักศึกษาได้นำโบจากริบบิ้นสีดำนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ต่างๆในอำเภอลำทับ และมีการจัดตั้งโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อให้นักศึกษาและประชาชนได้ร่วมลงนามถวายอาลัย งานภาคีเครือข่ายและงานอื่นๆ มีกิจกรรมดังนี้ ระหว่างวันที่ เจ็ดถึงเก้า ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการประเมินสรุปและรายงานผลการดำเนินงานและรายงานผลการประเมินตนเองของสถานศึกษาซาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของสกรระดับอำเภออ่าวลึก สกรระดับอำเภอเกาะลันตา และสกรระดับอำเภอลำทับ ณ โรงแรมบันดายารีสอร์ทจังหวัดสตูล พร้อมทั้งแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันเรื่องเครดิตแบงก์หรือธนาคารหน่วยกิต ณ วิทยาลัยเทคนิคจังหวัดสตูล บุคลากรและนักศึกษาสกรระดับอำเภอลำทับเข้าร่วมกิจกรรมเนื่องในวันนวมินทรามหาราช สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมพิธีวางพวงมาลาณศาลาประชาคมอำเภอลำทับ และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ณ องค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งไทรทอง โดยมีนายรัฐศาสตร์ชิดชู ผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่เป็นประธานในพิธี วันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ เข้าร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลสัตมวานเพื่อถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวาระครบ เจ็ด วันณวัดลำทับ วันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บุคลากรสกรระดับอำเภอลำทับ เข้าร่วมพิธีถวายผ้ากฐินพระราชทานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของกระทรวงศึกษาธิการณวัดแก้วโกรวราราม พระอารามหลวงจังหวัดกระบี่ สกรระดับอำเภอลำทับ สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดชีวิตที่ยั่งยืนเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น